สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกม DRAGON Quest Dai นะครับผม ได ตะลุยแดนเวทมนต์นั่นเองนะครับเน่ ตัวเกมเป็นแบบแนวตั้งนะฮะ ก็เหมือนแบบ เรียกอะไรดี อาร์ พี จี ไหมเออ อาร์ พี จี Action อาร์ พี จี เนี่ยมีแบบหลบซ้ายหลบขวาหลบถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยด้วยเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ย โจมตีศัตรูนี่อันนี้เป็น skill ครับผม แต่ว่าการโจมตีปกติครับมันจะ auto นะ อะไรวันนี้ ถ้ากดค้างครับผมจะเป็นป้องกันแบบนี้นี่ ชวบ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อ่ะไม้ตายครับอ่ะดูไม้ตายก่อนอาวันสไตล์นะครับผมว่าอาวันสไตล์วะอาวันสไตล์แล้วกันเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ถ้าใครเคยดูการ์ตูนสมัยนู้นนะฮะน่าจะจำได้นะ แล้วก็จะมี ฉาก movie เข้ามานะครับผมเป็นตามเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้เนี่ย ภาพน่าเล่นเลย กระตุกนิดหน่อย <laughs> ตายซะไอ้หนู อ้าวนี่ โดนดิครับ อาวันสไตร์ สไตร์สไตร์เหรอเออนั่นแหละ อาวันสไตร์นะครับผมโอเคประมาณนี้ อ่ะก็ไปดูกันเองอันนี้เป็นโมวง movie นะเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมการเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ เปลี่ยน อีมูให้เป็นอังกฤษหรือมือถือให้เป็นอังกฤษก็ได้นะครับ มันก็จะเข้าได้ ประมาณนี้นะเท่าที่รู้นะณตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบ การเล่นคร่าวๆกันแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ จะมีในลงในเรื่องแหละตามสูตร <coughs> อ่ามีตอบคำถามนี่คืออะไรไม่รู้ มั่วๆไปแล้วกัน ช่องแม่ อ่านไม่ออก <coughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันนะ ครับต่อมาก็ถ้าทำการอ่า เลือกตัวละครเนาะ type A type B อะไรอย่างเงี้ยมีผู้หญิงผู้ชายนะครับก็ เลือกเอาแล้วแต่ท่านละกันนะครับผม โอเคก็ตั้งชื่อกันนิดนึงใช่ไหม อ๋อ select ก่อนปุ๊บโอเค อ่ะต่อมาก็ทำการแบบอ่าแต่งนะเฮ้ย เหมือนโกคูไม่ใช่นี่หว่า คล้ายๆคล้ายๆอ่ะเลือกตัวผมกันก่อนนะก็มีประมาณนี้ อืม เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีสัญลักษณ์บนหัวด้วย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค นี่แล้วกันไหม ซูเปอร์เซย่า <laughs> ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็มีเลือกสีครับผม สีผมนะแดงแม่งเลย นี่แล้วกันครับแล้วก็สีที่สองครับผมก็ แล้วแต่จะ นี่ดำแดงไปโอเคต่อมาครับเป็นหน้าตาก็ มีให้เลือกลักษณะประมาณนี้ อันนี้จะออกแนวพิกโกโลหน่อย นี่แล้วกันครับดูเท่ๆดี เอาสีแดงเป็นไงนี่ สีผิวครับผมผมเอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เสียงใช่ไหม
行くぜ。決める。行くよ。やっやっやっとせいやせいやとせいや。何？感謝する。決める。しまった。ありがとう。
นี่นะอันแรกจบจบครับผม
行くぜ。やっ。
โอเคครับตามนี้ช่างมัน ไปลุย อ่ะมาถึงก็เปิดอ่ามันให้เปิดกระชับปองก่อน นะครับแล้วเราก็ได้หอกเมื่อกี้มานะอะไรประมาณนี้ โอเคนะมีสกง skill นะครับตามอาวุธแน่เลยนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะเล่นไปเลยว่ากันเนาะ เอาละครับผมก็ การเล่นนะครับเนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับผมการเล่นก็ปานจะไปที่ Story นะครับผม นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของอ่า ดราก้อนนะแล้วก็ อันนี้ในเรื่องของเราเนาะแล้วก็ ในเรื่องของ character ต่างๆตัวละครอื่นๆนะครับผม อ่ะก็ไปอันไหนที่เอาไปอันนี้แล้วกันนะครับคือมันเหมือนกันนะ จะไปไดก่อนก็ได้ไป อันนี้น้องน้องคนไหนเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ ไปไดก็ได้ครับผมอ่ะน่าจะ สู้ได้ปะวะ <laughs> แป๊บนึง ไปนี่ดีกว่าไปของป๊อปก่อนดีกว่า ไปของตัวละครหลักเราไม่มี โอเคการเล่นก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับผมอ่านี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับถ้าเป็นแบบรูปแบบอ่าตัวถ้าเป็นหนังสือเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ อ่ะก็อะไรประมาณนี้นะครับจะ auto อะไรจะดูหรืออะไรยังไงก็นี้แล้วแต่นะครับผมไม่ดูก็ skip ไปเลยนะครับก็รับของรางวัลไป อ่ะอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคด่านต่อไปครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่า ก็จะมีการให้เลือกทีมนะจัดทีมนั่นนี่แล้วก็จะมีแต่บางตัวลงไม่ได้นะครับก็ต้อง เปลี่ยนหรือกดเล่นไปเลยก็ได้นะเขาจะ เปลี่ยนอะไรให้เราเองนะครับผม แล้วก็เข้ามานี่ก็เป็นหน้าจอตัวละครหน้าจัดทีมตัวละครนะครับ ก็บอกพลัง status นู่นนั่นนี่ นะครับเปลี่ยนเครื่องอุปกรณ์นะครับผมก็จริงๆ auto ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา <laughs> นะครับผม อ่ะ change เนี่ยครับผมเนี่ยเปลี่ยน อของเราเป็นเปลี่ยนเขาเรียกว่านะ เปลี่ยนอาชีพนะครับเนี่ยค่า status ก็จะประมาณนี้ ใช้ได้ซอสกับแอคนะครับ ส่วนฮีโร่เนี่ย เดี๋ยวก่อน อ่ะนักเวทครับผมก็เนี่ย ประมาณนี้ power ก็จะลดลงเห็นไหม อันนี้เป็นพระนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะมัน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  อยู่ที่ว่าเราจะเลือก อาชีพอะไรนะครับ เราก็แรกๆมันจะเป็นฮีโร่นะครับผมก็เลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับผม ส่วนบอร์ทาโร่นะครับ ก็จะเป็นสายพวก พวกอะไรต่างๆคริสตัลนะครับ แล้วก็พวกไวท์บอร์ดอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงกัน ผมเรียกไม่ถูกตรงนี้ เปลี่ยนตัวครับผม นี่ change แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็เลือกตัวแค่นี้ นะครับ ประมาณนี้ reset partner ก็ได้ครับ reset partner ประมาณนี้นะครับ อ่ะอะไรทำนองนี้แหละ โอเค ไปเลยแล้วกันนะครับ let's go น้องเขาห้ามลงเนี่ยมันก็จะจัดทีมให้นะครับ โดยไม่มี partner ใช่ไหม <laughs> นะครับ มาแล้วครับผมนี่มันก็จะวิ่งวิ่งอะไรแบบนี้นะ มันจะวิ่งไปเองนะครับผม แล้วเราก็มีหน้าที่แค่ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาถอยหลังบุ้งหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีนะครับผม แล้วก็พวกนี้ก็เป็น skill นะครับ แล้วก็มี auto ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ skill ของทั้งสองตัวเนี่ยเห็นไหมชึบชึบชึบ เฮ้ย เลือดมาอันนี้ส่วนหอกมันจะทิ่ม ทิ่มตรงนะครับผม ดาบก็จะแบบ ฟาดฟัน ข้างๆด้วยนะครับ อ่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ โอเค ส่วนนี้ก็การ อ่าเปลี่ยนตัวได้นะที่เราเซตมาเป็น partner อ้าวเมื่อกี้มันไม่ให้เป็น partner ไม่ได้นี่หว่าอ่ะช่างมันครับผม มันเซตมาให้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ด่า เปลี่ยนตัวป้าป๊อปลุยนี่ครับใช้ skill ครับผมอะไรประมาณนี้ ถ้ามาอย่างเงี้ยเราต้องรีบหลบครับ เออนะ มันจะเป็นถ้า ระยะการปล่อย skill ของพวก ศัตรูอะไรเงี้ย ทิมแม่มเลยนี่ เอาละครับ wave สุดท้ายครับผมลุย นี่เจอบอสครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ไอ้ยะ มันมีทำเบรกด้วยนะผมจำไม่ได้แล้วทำยังไงเอ้ยหลบไม่นะหลบ เฮ้ยเจาะ นี่เราก็ต้องดันมันไปนะครับอย่าให้พยายามอย่าให้มันดันเราลงมา นี่ไม้ตายอาวันสไตร์ อะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วอีหนู พุ่งไป ถ้าหอกเราก็จะแบบแทงยาวๆหน่อยนะครับผมถ้าใครสั้นๆบางทีเวลามอนกระเด็นนี่อย่าอย่าใช้ไม้ตายนะมันจะวืดนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เรียบร้อยใน เลยไปพร้อมพวกไดนะอันนี้เป็นตัว original เรานะครับผม โอเคครับผมส่วนโหมดอื่นๆก็จะก็เหมือนกันเล่นเหมือนกันนะครับผมก็จะมีพวก ความยากง่ายนะครับแตกต่างกันไปนะ อะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูระบบเกมกันบ้างนะครับผมก็อ่า story ไปแล้วนะครับอันนี้ ล็อกๆอยู่ก็เป็นอ่า กิลนะอ่ะทีนี้มาที่อีเวนต์นะผม เป็นอีเวนต์พวกอ่า ดันเก็บของเอาไว้อัปเกรดตัวละครอะไรพวกนี้นะครับก็มีตั๋วนะให้ให้ใช้เข้า นะครับแล้วก็อ่าดันอื่นจะไม่เปิดก็ไปลองกันเองแล้วกัน <laughs> ส่วนด้านล่างเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเป็น มันยังรออัปเดตนะครับก็คือน่าจะเป็นดาบไขว้เห็นไหม อืมนะครับน่าจะเป็น arena เออนะครับผม แล้วก็คิดว่าน่าจะมี อะไรว่าอะไรนะ เออช่างมันเถอะลืมเดี๋ยวนึกได้เดี๋ยวบอกนะครับอ่ะ Boarding Hollow นะครับ คืออะไรวะ นะครับนี่ครับผม กดไปนะครับมันก็จะมีให้เอาอัพอ่าโซคริสตัลอะไรสักอย่างนะเราก็ใส่ไป ชิงใส่ให้ไดนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับบวกหนึ่งนะไอ้พวกนี้ยังล็อกๆอยู่นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วก็อารี่ นะครับมันคล้ายๆเอ่อ status ใช่ไหมอัพยังไงแป๊บนึงอ่ะอ๋อโอเคมีพวกนี้นี่ เนี่ยฮะมีพวกของ ที่ drop จากด่านนั่นแหละนะครับก็ก็เอามาอัพเอา เออนะครับอันไหนตันอันไหนอัพไม่ได้ก็ ยังไม่ต้องอัพนะครับ ประมาณนี้ นี่บอก Magic Defense อันนี้อะไรเนี่ย เอช พี Max นะฮะตัวละครจะได้เก่งขึ้น เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ชึบ อันนี้เป็น skill ปะวะ เอ่ออะไรประมาณนี้ มันก็เหมือนคล้ายๆตารางอะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ยก็โอ้โหมีปลดหลาย area เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับโอเค อะไรทำนองนี้นะครับ ส่วน เอฟเฟกต์นะครับนี่ ถ้ามีเอฟเฟกต์ถึงเลเวลสิบนะก็จะบอก Max เอช พี บอกนู่นนี่มียันเลเวลห้าสิบเลย นะครับอ่ะบ๊อบก็เหมือนกันถ้าเรามีเอฟเฟกต์ เออนะครับหรือว่ามารวมกันทุกคนวะ
一緒に頑張りましょう。俺大一緒に頑
หนึ่งสองอะไรวะเรามีห้าใช่ไหม สอง สองหนึ่งเอออ๋อโอเครวมทุกตัวนะครับผม ถ้ามีอ่าเลเวล ตรงนี้ก็จะบอก status ให้เราด้วยนะครับ อ่า change item นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก กดไปเลยนะครับ อัดอัดเข้าไป auto auto เข้าไป นะครับ แต่ว่าการอัพ item นะครับผมนี่ กดเข้ามาปุ๊บมันไม่มีให้ผมอัพแต่มันมีคำว่าเลเวลนะผมยังหาไม่ได้เหมือนกันถึงกดค้างบอกว่า นี่อ๋อโอเคกดค้างครับผม แล้วก็มาอัปเกรดอาวุธนะครับอ่ะเดี๋ยวอัพตัวหลักดีกว่า ไปลง โอเคครับผมเอ้าอัพไม่ได้เฮ้ยอ๋อนี่นี่ อ่านะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อนึกว่าใช้ item ที่ไม่ใช้นะครับผมโอเคมีหินพวกนี้นะฮะ ก็ auto ไปเลยครับผม อัดอัดเข้าไปนะเพื่อความเก่งกาจ อัดเข้าไปให้เต็มเต็มเต็มนั่นแหละเต็มเต็มเต็ม max ของมันนะครับประมาณนี้ โอเคหมดแล้วใช่ไหม ของหมดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับอันนี้สำหรับการอัปเกรดตัวละครนะเอออัพอัปเกรดอาวุธอ่ะเฮ้ยมันมันเข้ามาหน้านี้
よし、頑張るぞ。
อ๋อมันเข้ามาหน้านี้ให้เลยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราโชว์ด้านนี้ก่อนนะครับหน้านี้ หน้านี้มีอะไรบ้างมีพวกอันนี้เป็น quest อ๋อเป็นพวกดูอีเวนต์นี่หว่า บ้าบอ Present Block นะครับผม ไม่มี แล้วก็ Mission นะครับโอเคก็เป็น Mission ต่างๆนะ รายวันรายอีเวนต์ normal อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ระบบระบบเพื่อนเกมนี้นะฮะก็ search ไอ ดี ไปเลย ไอ ดี ดูตรงไหน ก็ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ มันน่าจะแถวๆนี้แหละ ไม่ใช่ อันนี้เป็น beginner mission นะครับ ก็ทำ quest ได้ของ โอเค เดี๋ยวผมหา ไอ ดี ให้ก่อนแล้วกัน ถ้าเจอก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะ นะครับ โอเคช่างมัน นะพอทีนี้เรามาดูการเปิดกระป๋องก่อนนะตรงนี้นะครับผม แน่ มีแพ็คให้เลือกไหม มีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแบบเนี้ยมีฟรีด้วยจัดไป มี soul skill นะครับเราต้องเก็บ soul skill นะเป็นมันจะเป็นแบบ เศษ เศษ skill อ่ะเราถึงจะเก็บให้ครบแล้วเราก็จะใช้ skill คนอื่นได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคไหมเนี่ยมันเป็น skill recovery นะครับ อะไรประมาณนี้ เฮ้ยแล้วมันมีเมื่อกี้มันมีให้ใช้เลยนี่หว่า นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็มีกล่องอาวุธนะครับตัวหลักของตัวหลักนะนี่อวันสตรัช ใช้มีด ตูมโอ้ยเนี่ยแล้วก็ อวันสตรัชของท่านอวานนะเป็นท่าคลื่นเอาไป ตึมใครที่ดูอนิเมะ ฉบับรีเมคนี่ก็น่าจะ พอรู้อยู่นะโอเคนะครับแต่ไม่ได้ดูเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อันนี้อะไรอ๋อเป็น normal นะครับยังเปิดไม่ได้เลยอันนี้ดู โฆษณานะแล้วก็เปิดได้รับของ นะครับแล้วก็อันนี้ฟรีเหรอ ฟรีหนึ่งวันไม่ฟรีฟรีหนึ่งครั้งละวันนะอ่ะเปิดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะมันก็จะกระตุกจริงๆมันก็จะดีกว่านี้นะแต่มันกระตุกก็อย่างนั้นนะครับข้ามดีกว่า <laughs> โอเคครับผมตัว skip ผ่านด่าน skip เลย อ่ะเรามาเปิดไอ้นี่กันดีกว่า นะครับ ของทางที่เรามีอยู่อันนี้แหละของไดนี่แหละมา กาชปองนะครับผมเกมนี้นี่มีทำเบรกด้วยนะครับทำมันมันสอนช่วงแรกครับ จัดไปลูกให้มีหนึ่งอันแหละมันต้องได้แหละ skip สิครับ อือหือเป็น เศษ skill ครับทุกท่าน เนี่ยเศษ skill ของแท้นะครับผม อ่ะประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็เราการเปิดกาชานะหมดแล้วนะครับ อ่ะอีก สองพันนะไม่รู้จะเปิดอะไรดีช่างมันแล้วกัน โอเค
一緒に行きましょう。
ต่อมาครับผมเป็นการเอาอัปเกรด management อะไรต่างๆอ่าเมื่อกี้อาวุธไปแล้วใช่ไหม มีอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับก็จริงๆกดค้างจากอาวุธได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีพวก เมนูให้นะฮะ อาวุธนะครับผมเป็น list ของอาวุธที่เรามี ส่วนอันเนี้ย น่าจะเป็นการทำลายนะครับ แล้วก็ไปเอาเศษพวกนี้ ซึ่งเศษพวกนี้เนี่ยผมเอาไปเอาไปเชื่อเอาไปแลก น่าจะไปแลกที่ร้านค้าได้นะครับ เอาคุณพิษ ออกไป นะครับ ต่อมาครับผมเป็นอ่าวนไปเลยเป็น skill ฮะ นี่อัปเกรด skill ครับผม อ่าเนี่ยเรานี่เรามีอยู่แค่นี้ที่ใช้ได้นะอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เนี่ยมัน cannot upgrade ไม่ได้ อันนี้อัปเกรดได้ครับผม เรามีหน้า skill ให้อัพเราก็อัพไปเลย เพิ่มความแรง เออเพราะเราใช้อยู่ด้วยไงของไดนะครับผม Earth Smash อะไรเงี้ย อันนี้เป็นของ ตัวเราแต่เราเราใช้อยู่ปะวะ อ๋อท่าแรกนี่ว่ะโอเค ท่าจิ้มจิ้มพุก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  นะฮะ ของเจ๊พายุนะครับก็อัพไป จัดไป แล้วก็อ่ะอันอื่นๆก็ อันนี้ก็อัพได้ นี่ท่าอะไรวะ อันนี้ท่า special นะฮะ ท่า ulti เนี่ยเลย สีแบบนี้ ชัวร์ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ skill list นะครับ ที่เรามีอยู่นะประมาณนี้ อันนี้อัปเกรดไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็อ่านี่เป็น skill นะครับผมที่ ต้องหาเศษใช่ไหม ทำนองนี้แล้วกัน อันต่อมาเป็น บอร์ดนะครับ ก็เป็นพวกอ่าอันนี้แหละไอ้บอร์ดที่โชว์ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมอ่าดูอีกรอบแล้วกัน อันนี้คืออะไรวะ อ่านี่เป็นบอร์ดใช่ไหมเอ่ย ประมาณนี้ครับผมก็เข้าไปอัพได้นะครับ แล้วก็ อาชีพนู่นนั่นนี่นะครับเนี่ยอันนี้เป็นของเรา อ่าเข้ามาอัพได้เลยครับอันนี้อันนี้เป็นของตัวละครหลักนะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพฮีโร่นะครับผม เราจะอัพอะไรก็อัพนะครับ เล่นสายไหนก็อัพไปเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ อันต่อมานะครับก็จะเป็นโซคิตรอนะครับ ก็มีหลากหลายนะ มี chain นะครับปึ๊บกดเข้าไป ใส่ให้ตัวเราสิ อ่าที่เพิ่งได้มานี่ Recovery สาม จริงๆเราไม่ควรใส่ใน Recovery <laughs> ช่างมันละกัน ถ้าเป็น Priest ก็ค่อยว่ากันใส่ให้น้องคนนี้ได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับช่างมันอ่ะอัปเกรดครับผม กดเข้าไป เราใช้พวกน้ำยาพวกนี้อัปเกรด ชิงแบบนี้เลยว่าเต็มเลย มันมีอันนี้ป่ะเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะ มันมีแบบอัปเกรดไหมถ้าเลเวลเต็มนะครับ max level ไปแล้วหนึ่ง ต่อมาเป็น convert นะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นขายนะ เออนะครับ เป็นคอนไม่ได้เรื่องขายนะเป็นการเปลี่ยนนะครับ นี่คือโซทั้งหมดที่เรามีนะ มีแค่นี้ แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดอะไรอะ อัปเกรด soul skill โอเคช่างมัน อันนี้ active ครับผม คือ โอเค เราก็ใช้ได้แค่นี้นะ น่าจะประมาณนี้ คือมันมีอยู่แค่นี้ไง ก็ไม่รู้จะแบบ อะไรยังไงนะครับผมอันนี้ยังปิดอยู่นะ มันคืออะไรไม่รู้ ด่านสิบสี่เฮ้ย เดี๋ยวไปปลดล็อกให้เลยดีกว่า อ่ะ ช่างมันแล้วกัน <laughs> นะครับ ไปลองดูกันเองนะ Exchange ครับผมเนี่ยครับ ก็เป็นพวก อ่ามี skill Exchange นี่มี มีของวันนี้ก็มาแลกกันได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น weapon นะครับ มันก็เป็น skill นี่หว่า ใช่ไหมหรือว่าเป็น weapon วะอ่ะประมาณนี้เอาของมาแลกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มี time limit อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ก็ ไปหาเนี่ยเออนี่หาจากไหนเนี่ย ชิง เอาเป็นว่ามันเป็นอีเวนต์แล้วกันนะครับก็เอาของเป็นเป็นการแลกของอีเวนต์นะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ shop ครับผม ไม่ได้มีอะไรมากก็ซื้อของขายของตรงนี้ ไม่รู้ขายได้เปล่าซื้ออย่างเดียวนะส่วนใหญ่เกม อ่ะใส่เติมตังค์จัดไป นะครับ ต่อมาครับผมด้านตรงนี้เนี่ยเป็นเมนูนะครับผมก็จะมีพวก story เนื้อเรื่องต่างๆนะครับ นี่ก็คือเป็นพวก คล้ายๆด่านผจญภัยนี่แหละ คือมันกด เข้าได้หลายทีไง อันนี้อีเวนต์นะครับ อันนี้ join room ของผมเป็น co-op นะ อ่าเขาทำเมนูมาให้แล้วแต่ว่า ยังไม่มีนะครับ ใครแบบ มาอะไรเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่ก็ search ได้ดีเพื่อนเอา เดี๋ยว ไอ ดี ห้องก็ไม่รู้นะครับ
よし、頑張るぞ。
อ่ะโอเค อันนี้เป็น เหมือนกันครับผมเป็นก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ เป็นเป็นเป็นเมนูที่แบบที่ที่ที่เปิดให้ดูกันหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยเริ่มมาด้านล่างครับผมก็จะมีระบบเพื่อนนะครับ มีโปรไฟล์ อ่า นะครับ เข้ามาดูได้แล้วก็มาดู ไอ ดี นะครับผมในเวลาบอกเพื่อนก็ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ change name change อ่าคำแนะนำนะ แล้วก็ จะมีพวก ไกด์เกยต่างๆนะครับผมเปลี่ยนรูปร่างนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยบล็อกใช่ไหม บล็อกปะ พวกรายชื่อที่บล็อกนะครับ อ่ะทำนองนี้แล้วก็ ตัวเกมนะครับผมก็จะมีพวก Manager Account ด้วยนะครับซึ่ง สามารถ กดเขาเรียกว่า ลิงก์อะลิงก์กับพวก Account อะไรก็ได้นะครับอ่านะครับแต่ว่าตอนแรกอย่าเพิ่งลิงก์เลยนะครับผม มาเปิดกาชาก่อนถ้าเกลือก็กดอันนี้ครับลบ ไอ ดี เกมนะครับก็เข้ามาเล่นใหม่ ได้เลยนะครับผมประมาณนี้มาเปิดกาชาใหม่ อ่าแล้วก็ option ครับผมมีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะแยะ ซิสต้อง system นะครับนี่ก็ยังไม่ได้หายนะเนี่ย skip special move ไหมนะครับผม on ก็ได้หรืออะไรก็ได้ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ ส่วนหน้า title ก็
大の大冒険。
อ่ะก็ประมาณนี้นะผมนี่อันนี้อันนี้เอาไว้แบบพวก
魂と絆。
ลิงก์ account ได้นะแต่อย่างที่บอกครับผมเข้าเป็น guest ไปก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยไป ไอ้นี่ทีหลังนะครับไม่พอใจก็ ลบ ไอ ดี ไปเลยนะครับผมส่วน language มีแค่นี้ นะครับยังไม่มีภาษาไทยนะแล้วก็ตอนเข้าเกมนะครับผมเปลี่ยน เครื่องมือเรานะครับที่เราใช้เล่นนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับถึงจะเล่นได้นะครับผม โอเคก็วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมไปละ